เสร็จได้นะคะ เยอะมากเลยทำอะไรดี เราเอามาทำพรมดู ก็เลือกผูกไปเรื่อยๆนะคะ ผูกปลายได้ มัดธรรมดาเลย มัดปมธรรมดา ก็มัดธรรมดาแบบนี้ เหลือปลายเยอะหน่อยนะคะ ก็ผูกไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว เราผูกได้ยาวๆ เข็ม Crochet เบอร์ห้านะคะ ตอนแรกขึ้นต้นโซ่หนึ่งร้อยหก หนึ่ง สอง สาม ปมไม่ต้องไปสนนะคะ ทำไปเรื่อยๆ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะขึ้นแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ ขึ้นต้นที่โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วพันหัวหนึ่งครั้ง ควักลงไปที่หลักแรก ตรงนี้นะคะ ถ้างงก็นับลงไปนะคะ ที่หนึ่ง สอง สาม อันที่สี่ ตรงนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็รวบสองห่วง แล้วก็รวบอีกสองห่วงค่ะ เสร็จแล้วเราโซ่หนึ่งค่ะ พันหนึ่ง แล้วเว้นหลักหนึ่งนะคะ หลักสีเหลือง ไม่ถักนะคะ จะเว้นมาถักที่หลักสีแดง ควักลงไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา รวบสองหลัก แล้วก็ รวบอีกสองหลัก แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเว้น ไม่ถัก เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะ พันหัวหนึ่ง แล้วก็หลักนี้ไม่ควักนะคะ เว้นหนึ่งหลัก เหมือนเดิม จะไปควักที่หลักถัดไปค่ะ แทงเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา แล้วก็รวบสองหลัก แล้วก็รวบอีกสองหลัก โซ่หนึ่ง พันหัวหนึ่งครั้ง เว้นหนึ่งหลัก ควักอีกหนึ่งหลักนะคะ เว้นหนึ่ง ควักอีกหนึ่งหลัก ควักลงไปดึงไหมขึ้นมา รวบสอง แล้วก็รวบอีกสองค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำแบบเดิมเลยไปเรื่อยๆ จนถึงหลักสุดท้าย หลักสุดท้ายนะคะ ก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิม พันหัวหนึ่ง แล้วก็เว้นหนึ่งหลัก ไปควักอีกหนึ่งหลักที่เป็นหลักสุดท้ายนะคะ ควักขึ้นมา รวบสองหลัก แล้วก็รวบอีกสองหลัก จบแถวที่หนึ่งนะคะ กลับด้าน ขึ้นต้นแถวที่สองนะคะ ด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวหนึ่งครั้ง แล้วก็ควักลงไปตรงช่องว่างตรงนี้เห็นไหมคะ จะมีช่องว่างตรงนี้ แล้วก็ใช้เข็มควักควักลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา รวบสองห่วง แล้วก็รวบอีกสองห่วงค่ะ โซ่หนึ่ง พันหัวหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวลงไปตรงช่องว่างเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ เกี่ยวลงไป รวบสอง แล้วก็รวบอีกสอง โซ่หนึ่งค่ะ พันหัวหนึ่ง คว้าลงไปตรงช่องว่างเหมือนเดิม รวบสอง แล้วก็รวบอีกสอง ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงหลักสุดท้ายของแถวที่สอง ทำซ้ำนะคะ เหมือนเดิมเลยไปเรื่อยๆ หลักสุดท้ายของแถวที่สองนะคะ เหมือนเดิมเราโซ่หนึ่ง พันหนึ่งควัก ลงไปตรงนี้ มันจะเป็นช่องติดกันสองอัน ดูยากนิดนึงนะคะ หลักนี้ที่เราพันหนึ่งควัก หลักนี้ที่เราขึ้นโซ่แทงไปตรงกลางค่ะ พันควักขึ้นมา นี้สองรวบเป็นหนึ่ง ก็รวบอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้าน โซ่สาม ขึ้นแถวที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวหนึ่งครั้ง ควักลงไปตรงช่องแรกตรงนี้นะคะ ขึ้นมา สองเป็นหนึ่ง แล้วก็หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่ง พันหัวหนึ่ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม จนจบแถวที่สาม แล้วก็ขึ้นแถวที่สี่ เหมือนกันทุกแถวแบบนี้นะคะ จนครบ ยี่สิบเก้า แถว เดี๋ยวจะวัดชิ้นงานให้ดูนะคะ ว่าถักเสร็จแล้วเป็นยังไง จะได้ความกว้าง สามสิบสอง เซน ความยาว สี่สิบห้า เซนค่ะ อันนี้หลังจากถักเสร็จ ยี่สิบเก้า แถวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พรมจากเศษด้ายนุ่มๆนะคะ นี่ ซักได้แล้วก็ใช้ได้หลายด้าน ลายมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องทิ้งเศษด้ายไปเปล่าๆนะคะ เศษด้ายเรามีเยอะ นุ่มๆ นุ่มๆ